อันนี้ก็จะเป็น part สุดท้ายนะคะที่จะมีเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะในส่วนของการหัตถการนะคะเกี่ยวกับการใช้ยาเนาะทีนี้ น้องๆอาจจะเคยขึ้นฝึกงานกันบ้างแล้วนะคะเราก็จะรู้ว่าการใช้ยาของเราเนาะ การทำงานของเราเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับการใช้ยานะคะแล้วก็เราก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ในการที่เราจะบริหารยาก็คือการให้ยาของเราเนี่ยมีหลายอย่างนะคะขึ้นอยู่กับว่ายาที่เราให้เนี่ยเป็นในรูปแบบไหนนะคะการให้ยาเนี่ยในม้านะคะมีได้หลายทางนะคะทางแรกก็คือการกินก็เหมือนเรา ได้กินยาเม็ดนะคะหรือเป็นยาผงหรือเป็นยาน้ำอันนั้นก็เรียกว่าเป็น per oral นะคะ ก็เป็นลักษณะของการได้รับยาผ่านทางเดินอาหารนะคะก็จะเป็นลักษณะของ ผสมกับอาหารแล้วให้ม้ากินเองหรือจะเป็นการจับป้อนบังคับไปนะคะนั้นการที่จะให้ม้ากินเองนะคะก็ ค่อนข้างยากเพราะว่ายาก็จะมีรสขมอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ซ่อนเข้าไปในอาหารอย่างเช่นยัดเข้าไปในกล้วยแล้วให้เขากินไปทั้งลูกกล้วยเลยก็อาจจะต้องใช้การบดหรือว่าลักษณะของยาเป็นแบบผงเราก็จะเอามาผสมกับตัวของอาหารที่เขากินอยู่เป็นประจำนะคะเป็นอาหารข้นแบบนี้เป็นเม็ดๆนะคะใส่ไปกับตัวผง แล้วคลุกเคล้านะคะเพื่อให้กินได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็กินได้ครบกับจำนวนที่เราให้ไปเพราะบางทีถ้าเกิดว่าเราให้โรยไปธรรมดานะคะมันไม่ได้เกาะอยู่กับตัวอาหารเขาก็อาจจะเลิกกินแต่อาหาร ผงยาพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้ถูกกินหรือผงยาตัวนี้มีความขมเมื่อโรยไปกับอาหารก็อาจจะไม่กินเลยทั้งคู่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเพิ่มแอดในส่วนของตัวสีน้ำตาลที่เราเห็นเขาเทลงมาเนี่ยนะคะนั่นก็คือโมลาสนะคะโมลาสก็คือกากน้ำตาลก็จะมีได้มาจากขั้นตอนของการผลิต ตัว น้ำตาลทรายนะคะก็จะได้กากน้ำตาลหลงเหลืออยู่นะก็จะมีความหวานอยู่อันนี้ก็จะเอามาใช้ผสมให้กับสัตว์นะคะในการกินนะคะ ผสมเข้าไปมันก็จะจับกันเป็นก้อนมากขึ้นนะคะเพราะนั้นก็จะทั้งยาและอาหารเนี่ยก็จะมีรสชาติหวานแล้วก็น่ากินมากขึ้นสัตว์ก็จะกินเองได้ครบถ้วนนะคะอีกอันเป็นรูปแบบของครีมหรือเราทำแบบผงนี่มันละลายน้ำถ้าเป็นยาที่ละลายน้ำได้ละลายนิดหน่อยให้มันเป็นลักษณะของครีมแล้วเราก็ใส่ไซลิงป้อนได้เข้าข้างปากนะคะ เสร็จแล้วรูทที่เราให้อีกนะคะก็คือรูทของที่เรียกว่า IM Intramuscular นะคะ กล้ามเนื้อที่เรามักจะให้นะคะ ก็คือกล้ามเนื้อบริเวณคอ serratus นะคะ กับกล้ามเนื้อบริเวณด้านก้นนะคะ ก็คือ semi-mem กับ semi-ten นะคะ กล้ามเนื้อที่ใช้ได้อีกนะคะ ก็คือ กล้ามเนื้อหน้าอก pectoral นะคะ กับกล้ามเนื้อบริเวณสะโพก เรียกว่า gluteal muscle นะคะ ที่เราจะใช้ฉีดยาได้นะคะ แต่ว่าตำแหน่งที่มักเป็น choice แรกในการ ฉีดก็คือบริเวณคอใช้ได้ทั้งข้างซ้ายและก็ข้างขวานะคะ แบ่งกันฉีดได้นะคะ หรือฉีดสลับวันนะคะ เพราะว่ายาต้องฉีดต่อเนื่องนะคะ ไม่มียาตัวไหนที่ฉีดตัวเดียวนะคะ ฉีดครั้งเดียว นั้นมักจะฉีดสลับการซ้ายขวาเนี่ยก็คือวันเว้นวันนี้ฉีดข้างซ้ายพรุ่งนี้ฉีดข้างขวาสลับกันไปเพื่อลดอาการบวมอักเสบจากตรงบริเวณที่ฉีดยานะคะ ถ้าคอ หรือวันนั้นฉีดหลายตัวนะคะ คอเต็มไปด้วยยาแล้วนะคะ บริเวณคอเต็มไปด้วยยาแล้ว เราก็จะเปลี่ยนมาฉีดบริเวณด้านท้ายของตัวคือบริเวณก้นเนี่ยนะคะ semi-mem semi-ten ก็เช่นเดียวกันได้ทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา การฉีดเข้ากล้ามเนื้อบริเวณ semi-mem กับ semi-ten ควรจะให้ม้าอยู่ในซองนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากการเตะนะคะ การหมุนตัวเตะ คนฉีดนะคะนั้น อันนี้เดี๋ยวเราก็จะได้ฝึกกันในแลบนะคะ ในการฉีดยา อันนี้เป็นกล้ามเนื้อบริเวณ pectoral นะคะ ก็คือหน้าอกในม้าของไทย ม้าไทย ม้าแกลบ ม้าที่เลี้ยงในประเทศไทยโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตัวใหญ่นะคะ กล้ามเนื้อหน้าอกจะค่อนข้างเล็กเป็นแบบเหมือน แฟบนะคะ เพราะฉะนั้น ปริมาณยาที่จะฉีดได้เนี่ยมันจะค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยนิยมนะคะ ที่ในประเทศไทยที่นิยมก็คือที่คอกับบริเวณก้นนะคะ semi-mem semi-ten แล้วก็ serratus ตรงนี้นะคะ Gluteal ที่เราพูดถึงตรงสะโพกตรงนี้นะคะในต่างประเทศฉีดได้ แต่ว่ายังไงก็ตามทั้งต่างประเทศแล้วเราเนี่ยจะไม่ค่อยนิยม เนื่องจากว่าตรงบริเวณ gluteal เนี่ยถ้ามันเกิดปัญหาของการเป็นฝี ไม่ว่าจะเกิดจากเป็นเพราะ ตัวยาที่ดูดซึมได้ยาก หรือความสกปรกก่อนที่จะฉีดยาเข้าไปนำพาเชื้อโรคเข้าไปแล้วทำให้ก่อให้เกิดฝีขึ้นมาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรก็ตามแล้วทำให้เกิดฝี ถ้าเราฉีดบริเวณนี้เนี่ยการรักษาการเดรนฝีจะค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นบริเวณตรงนี้ตรง gluteal muscle จะเป็น Choice สุดท้ายที่เราจะเลือกคือมันหมดแล้วเนี่ยหมดพื้นที่ทุกที่อักเสบ เกิดการอักเสบเพราะว่าฉีดยามาต่อเนื่องกันไปแล้วนะคะเราถึงจะเปลี่ยนไปเป็น gluteal เนาะถ้ามันจำเป็นจะต้องฉีดจริงๆถ้าไม่งั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนยาที่มันเป็นลักษณะของการฉีด IV แทนนะคะ เพราะฉะนั้น route ของการฉีดก็จะมี IV อันที่เราจะพูดตอนท้ายเนาะนี่ก็คือตำแหน่งที่เราบอกว่าตรงคอนะคะจะเป็นหน้าตาจะเป็นกล้ามเนื้อ จะเป็นสามเหลี่ยมพื้นที่สามเหลี่ยมภายในสามเหลี่ยมนี้จะเป็นพื้นที่ที่จะใช้ในการฉีดยานะคะนี่คือ pectoral ที่เราบอกนะคะในม้าต่างประเทศเนี่ยกล้ามเนื้อ pectoral ค่อนข้างใหญ่นะคะสามารถ ฉีดได้ปริมาณเยอะนะคะเพราะนั้นก็จะสามารถที่จะฉีดได้กับ semi-mem และ semi-ten อันนี้เนาะ อีกอันนึงคือการฉีดยาเข้าสู่ intravenous นะคะคือการฉีดเข้าเส้นเลือดดำนะคะการฉีดยาเราจะฉีดเข้าเลือดดำนะคะเราจะไม่ฉีดเข้าเส้นเลือดแดงนะเพราะว่ายามันควรจะต้องส่งกลับเข้าหาหัวใจนะคะแล้วให้หัวใจส่งต่อนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการปรับเปลี่ยนของค่า osmolarity ในกระแสเลือดนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นอันตรายถ้าเกิดว่าเราฉีดเข้าเส้นเลือดแดงมาโดยเฉพาะถ้า ตำแหน่งของการฉีดของเราก็คือเส้นเลือดที่เรานิยมก็คือ jugular vein นะคะซึ่งถ้าเราพลาดไปเข้าสู่เส้นเลือดแดงที่อยู่ใกล้เคียงกันก็คือ carotid artery นะคะเลือด ยาที่ฉีดเข้าสู่ carotid artery จะวิ่งขึ้นสู่ทางหัว ก็คือเข้าสู่สมอง บริเวณ เข้าไปทางสมองมากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิด osmolarity ของเลือดหรือแรงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของความดันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นม้าก็อาจจะเกิดอาการช็อกหรือชักหรือถ้าเกิดว่ามีการแพ้ของยาก็จะเกิดขึ้นได้ไวมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะ ต้อง ระมัดระวังนะคะ ควรให้ยาเฉพาะเข้า vein ไม่ได้เข้า artery นะคะ เข้าสู่ vein นะคะเพราะนั้นคอของม้าเส้นเลือดที่เรานิยมก็คือเส้นเลือดบริเวณคอ ชื่อว่า jugular vein นะคะก็จะมีร่อง jugular groove นะคะ ตัว groove ตึงตึงตึง มองเห็นไหม มองเห็นไหม ยากจัง นะคะม้าก็ตัวดำดำ ตรงคอนะคะมันจะมีกล้ามเนื้อมีร่องของคอตรงเนี้ยร่องเนี้ย เหมือนคนเนี่ย ตรงนี้ทีนี้กดไปมันก็จะรู้สึกได้นะคะว่ามีเส้นเลือดปูดขึ้นมานะ ทีนี้มันก็อยู่ตามแนวของคอ ตั้งแต่คางลงมาจนถึงหน้าอก ก็จะเห็นกลุ่มนี้เส้นเลือด jugular vein ก็จะยาวลงมานะคะ ทีนี้ carotid ที่เมื่อกี้เราพูดถึงถ้าอยู่ทางด้านล่างของคอนะคะ เนี่ยนี่คือ ร่องของ jugular นะคะถ้านี่คือ jugular ใช้ได้ทั้งเส้นเลยนะมันเป็น jugular vein เหมือนกันเพียงแต่ว่า ทางด้านท้ายทางด้านล่างใกล้หน้าอกเนี่ย jugular กับ carotid มันจะอยู่ค่อนข้างชิดกัน นะคะอยู่แนบกันเพราะฉะนั้นเมื่อเราปักเข็มไปมีโอกาสที่ปลายเข็มเนี่ยเข้าสู่ carotid ได้ ดังนั้น เวลาการฉีดเข้าเส้นของคอม้าเนี่ยนะคะเราจึงมักนิยมแบ่งคอความยาวของคอเนี่ยนะคะแบ่งครึ่งนะคะเนี่ยแบ่งครึ่งแล้วเราก็ใช้ครึ่งบน ก็คือ carotid มันจะอยู่ห่างออกไปนะคะแล้วก็แทงเฉียงเฉียงนะคะ เกือบจะขนานกับตัว เดี๋ยวหน้าพี่หลบก่อน นะคะก็คือเกือบจะขนานกับตัวผิวหนังนะคะแต่ไม่ขนานซะทีเดียวนะคะถ้ามันขนานมากเนี่ยมันก็จะเข้าแค่ปลายเข็มอย่างนี้มีโอกาสที่เข้าไม่หมดเพราะนั้นเวลาเราฉีดยาเราดูดเลือดเข้ามาเพื่อเช็คว่า เข้าสู่เส้นเลือดแล้วเราก็ได้เลือดเข้ามาได้เช่นเดียวกันแต่ก็จะมีบางส่วนของเข็มมันหลุดออกมาอยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นเวลาเราดันยาเข้าไปมันก็จะมีทั้งเข้าเส้นเลือดและไม่ได้เข้าเส้นเลือดนะคะก็จะทำให้เกิดปัญหาการระคายเคืองของ vessel ผนังเส้นเลือดได้นะคะก็เกิด phlebitis ได้เช่นเดียวกันมันต้องระมัดระวังนะคะนั้นให้เฉียงระดับหนึ่งนะคะไม่ถึงกับขนานกับตัวผิวหนังนะคะ เส้นเลือดอื่นๆที่เราจะใช้ทดแทนกันในกรณีที่ jugular เกิด phlebitis ไปหมดแล้วตีบตันไม่สามารถที่จะเจาะเลือดหรือว่าให้เลือดได้แล้ว แทงเข้าเส้นเลือดได้แล้วเนี่ย เส้นเลือดที่นิยมใช้ก็คือ thoracic vein นะคะ ตัวนี้อยู่ทางด้านข้างนะคะจะค่อนข้างชัดตอนที่ม้าตั้งท้องเนาะถ้าไม่ได้ตั้งท้องอะไรบางทีก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะคะอันถัดไปก็คือในส่วนของ cephalic ก็คือบริเวณขาหน้า ด้านในเนาะบริเวณเหนือหัวเข่าเราก็กดหา นะคะเหมือนกัน cephalic เหมือนกับ cephalic ก็ตำแหน่งกันก็คือ saphenous นะคะของขาหลังนะคะหรือจะใช้ โคนหางก็ได้ในกรณีของการเจาะเลือดนะคะก็จะสามารถใช้ transverse facial vein กับ coccygeal vein ได้แต่การให้ยาเนี่ยอาจจะเป็นได้ที่ jugular ได้ที่ thoracic vein แล้วก็ cephalic กับ saphenous นะคะเส้นเลือดของ transverse facial vein กับ coccygeal vein จะค่อนข้างเล็กเพราะฉะนั้นการให้ยาจะลำบากแต่สามารถจะใช้เส้นเลือดตรงนี้เจาะเลือดได้เจาะเก็บเลือดได้นะคะการให้ยาอีกก็จะเป็นในส่วนของการให้ ยา ทางตาเนาะเฉพาะที่ตานะคะก็จะใช้การหยอดตาเนี่ยก็จะถ้าใช้มาที่ไม่ค่อยดื้อนะคะไม่ค่อยหลบตากระพริบหรือ ส่ายหัวหลบเราเนี่ยเราก็จะใช้มือนะคะไปวางแปะอยู่บริเวณ ขอบของกระดูกเนาะแล้วก็ถือตัว ขวดยาแล้วก็หยอดได้ทางด้านของ lateral canthus หรือ ถ้าไม่ได้เป็นลักษณะของขวดยาหยอดก็จะเป็นผสมอยู่ ในก้าน syringe อันนี้ก็สามารถที่จะหยอดที่บริเวณ medial canthus ได้นะคะจะเห็นว่าเขาต่อหัวเข็ม นะคะแต่ว่า จะไม่มีเข็มนะคะเมื่อเรา ทำตัวสารละลายของตัวยาหยอดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาต่อกับเข็มนี่คือเข็มเนาะเราจะเห็นว่ามีปลายเข็มนะคะทีนี้พอเราจะใช้ในการหยอดตาเราจะไม่ใช้อย่างนี้เพราะว่ามีโอกาสที่ปลายเข็มเนี่ยมันจะไปทิ่มลูกตาม้านะคะก็จะทำให้เกิดแผลเราก็จะทำการหักค่ะ หักเข็มออกเนาะนี่ตอนนี้เข็มหลุดออกมาแล้วเหลือแต่ตัวนี้ตัวฮับนะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็ต่อกับไอ้ก้านกระบอกฉีดยาที่เราผสมยาเข้าไปเนี่ยนะคะน้ำยามันก็น้ำเวลาเราดันฉีดไปอ่ะมันก็จะพุ่งออกมาแต่ว่าจะไม่มีเข็มที่จะไป โอ้ยวางมือยังไง รีวิวของไม่เป็นอ่ะนี่เข็มที่เราหักไปแล้วเอาออกไปนะคะเหลือแต่ตัวนี้ ทีนี้น้ำก็พุ่งออกมาได้นะคะเป็นเส้นๆออกมา แทนตัวขวดยาหยอดตานะคะ ที่เราจะใช้ นี่ก็จะเป็น reference ที่สอนทั้งหมดทั้งปวงนะคะน้องๆก็สามารถที่จะไปเปิดดูได้นะคะจาก reference อันนี้ อย่าลืมนะคะการที่จะให้ยานะคะ ในสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นม้าเป็นหมาหรือเป็นตัวอะไรก็ตามนะคะ ขอให้น้องๆอ่าน leaflet บนตัวนะคะสิ่งสำคัญที่จะต้องอ่านก็คือยาตัวนี้ชื่ออะไรใช่ยาที่เราอยากจะดูดหรือเปล่านะคะเพราะบางทีชื่อการค้านะคะมันเหมือนกันนะคะมันคล้ายๆการหยิบขวดผิดเช็คดีๆก่อนนะคะว่าตัวยาออกฤทธิ์คือยาที่เราต้องการไหมนะคะ ที่ขวดเขาจะเขียนความเข้มข้น เห็นบ้างไหม มันจะเขียนว่าความเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ50 มิลลิกรัมต่อ ml อย่างเงี้ยนะคะแปลว่าเราจะต้องคำนวณนะคะว่า โดสของยาคือเท่าไหร่แล้วเราจะดูดมากี่ ml โดสมักจะบอกเป็นมิลลิกรัมต่อกิโลกรัม มิลลิกรัมของยาสมมุติว่ายาตัวนี้ต้องให้20มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แปลว่านิสิตจะต้องรู้น้ำหนักตัวของม้าก่อนนะคะโดยการวัดรอบอกเนาะ ใช้ สายวัดน้ำหนักวัดรอบอกให้ได้น้ำหนักตัวเสร็จแล้วมาคูณกับ โดสที่เมื่อกี้บอกว่า20มิลลิกรัมต่อกิโลสมมติว่าเมื่อกี้วัดน้ำหนักได้600ไม่ใช่วัดได้300กิโล เพราะฉะนั้นต้องได้ยา600มิลลิกรัม ในขวดนั้นมี50มิลลิกรัมต่อซีซี เพราะฉะนั้นจะต้องดูดยามากี่ซีซี ติ๊กตักติ๊กตัก6ซีซี ตอบได้ไหม หัดคำนวณนะคะอันนี้ง่ายๆคูณเลขหารเลขกันธรรมดานะคะ โอเคนะคะก็พี่ก็หวังว่าน้องๆจะสามารถที่จะใช้ ยา ในสัตว์กันได้ถูกต้องนะคะให้รู้ การให้ยาในม้าให้ได้ถูกรูทและถูกตำแหน่งนะคะ และก็อย่าลืม ที่จะ บังคับสัตว์ให้ถูกวิธีนะคะ ขอบคุณค่ะ